เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับลูกค้าเป็นรุ่น GPX DRONE 150 นะครับผมคันนี้รถเดิมๆเลยนะฮะรถออโต้สวยๆ ชุดสีสวยๆเลยนะครับผมเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้นะคอนโซลดำๆเลยนะครับท่อได้เป็นท่อเดิมนะครับลูกค้านะคันนี้รถเดิมๆเลยนะฮะพร้อมขับขี่ใช้งานเลย ไฟหน้า Full LED มาแบบสว่างๆเลยนะครับดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับถ้าจำไม่ผิดนี่คันนี้น่าจะเลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับลูกค้าดูสภาพสิฮะสวยๆกิ๊บๆเลย ใครที่กำลังหารถออโต้ขับขี่นะ ผมแนะนำเจ้านี้เลยวิ่งดีมากๆเลยนะฮะเครื่องข้างเดิมนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยครับลูกค้าตัวนี้เป็นตัว4วาล์วด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย ได้กุญแจ keyless มาถึง2ดอกเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ 7,500 โลเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยครับผมระบบไฟติดครบนะฮะ ทุกอย่างเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมท่อนุ่มๆเครื่องเงียบๆไม่มีดังไม่มีควันเลยนะครับเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ